ช่วง Better to Know
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะในช่วง Better to Know เราก็เลยมีวิธีการรับมือในสถานการณ์ฉุกเฉินรูปแบบต่างๆ มาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ คุณผู้ชมจะได้รับมือได้อย่างถูกต้องแล้วก็ทันเวลาด้วยนะคะพอพูดถึงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับดวงตา เชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากให้เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าดวงตาถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆของคนเรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการโดนสารเคมีเข้าสู่ดวงตาเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆค่ะ ที่จะต้องปฐมพยาบาลช่วยเหลือแบบถูกต้องแล้วก็ทันเวลานะคะ เพื่อป้องกันการสูญเสียดวงตานั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาดูกันนะคะ ว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุสารเคมีเข้าสู่ดวงตา เราจะมีวิธีปฐมพยาบาลช่วยเหลือเบื้องต้นยังไงบ้าง ไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ
ครับสาเหตุของสารเคมีเข้าตานะครับ สาเหตุหลักๆนะครับก็คือสาเหตุแรกนะครับคนไข้อาจจะได้รับสารเคมีนะครับกระเด็นเข้าตาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเช่นเราทำงานในโรงงานนะครับหรือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ในห้องเคมีนะครับก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุนะครับสารเคมีกระเด็นเข้าตาได้โดยไม่ได้ตั้งใจนะครับกับสาเหตุที่2นะครับคนไข้อาจจะโดนทำร้ายร่างกายอย่างเช่นโดนน้ำกรดสาดครับผม สารเคมีส่วนใหญ่นะครับก็คือมี2ประเภทนะครับผมประเภทแรกนะครับเป็นประเภทที่เรียกว่ากรดนะครับแล้วก็ประเภทที่2นะครับเรียกว่าด่างนะครับในทางวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าเป็นเบสครับผมแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ สารเคมีประเภทเบสหรือว่าด่างเนี่ยนะครับก็คือมีความรุนแรงมากกว่ากรดนะครับเนื่องจากมีฤทธิ์กัดกร่อนแล้วก็ทะลุทะลวงได้มากกว่ากรดนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของสารเคมีด้วยครับถ้าสารเคมีเข้มข้นมากนะครับก็คือมีฤทธิ์กัดกร่อนแล้วก็ทะลุทะลวงได้มากครับ ครับก็คือ ทางวิทยาศาสตร์นะครับผมก็คือ สารที่เป็นกรดสารที่เป็นเบสนะครับหรือที่เรียกว่าด่างนะครับเมื่อเข้าทำปฏิกิริยากับเซลล์หรือว่าเนื้อเยื่อนะครับก็คือสามารถ กัดกร่อนแล้วก็ทำให้แบบเนื้อเยื่อเนี่ยถูกทำลายได้มากกว่ากรดนะครับเนื่องจาก มีฤทธิ์ของการทำลายเนื้อเยื่อเนี่ยที่มากกว่าทำให้เนื้อเยื่อมัน ยุ่ยสลายแล้วก็ถูกทำลายได้มากกว่ากรดครับ ส่วนสารเคมีที่เป็นเบสนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกแอมโมเนียเช่นน้ำยาล้างกระจกนะครับหรือว่าเป็นพวกโซเดียม ไบคาร์บนะครับเป็นพวกใช้ทำขนมนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นสารเคมีที่ทำด้วยกรดนะครับก็อาจจะเป็นพวกไฮโดรคลอไรด์นะครับเช่นน้ำยาล้างห้องน้ำ เมื่อสารเคมีเข้าตานะครับอย่างแรกเลยคนไข้ก็คือจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับแล้วก็มีอาการระคายเคืองตาได้นะครับแล้วก็อาจจะทำให้ตามีการอักเสบบวมแดงได้นะครับถ้ารุนแรงมากๆก็อาจจะทำให้ตาบอดหรือว่ามองเห็นไม่ชัดได้ครับ คนไข้ที่ใส่คอนแทคเลนส์นะครับแล้วก็ได้รับสารเคมีเข้าไปในตานะครับก็จะมีอาการคล้ายๆกับคนไข้ที่ได้รับสารเคมีเข้าตาเลยนะครับผมแต่ว่าการรักษาเนี่ยจะแตกต่างกันก็คือจำเป็นต้องทำการถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนที่จะทำการล้างตาครับผมเนื่องจากการที่ถอดคอนแทคเลนส์ช้านะครับอาจจะทำให้คอนแทคเลนส์เนี่ยมันสลายแล้วก็ติดไปกับดวงตาหรือว่าตาดำได้ทำให้ถอดออกยากมากในภายหลังครับผม
สารเคมีโดยทั่วไปสามารถแบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือกรดและด่าง โดยด่างนั้นจะมีความรุนแรงที่มากกว่ากรด เพราะว่าสามารถทำลายเปลือกตา เยื่อบุตา ผิวนอกของกระจกตา และยังสามารถแทรกซึมผ่านเข้าไปทำลายลูกตา และส่วนต่างๆภายในลูกตาได้ ส่วนกรดการทำลายมักจะจำกัดอยู่เฉพาะบริเวณผิวชั้นนอกของลูกตา เปลือกตา เยื่อบุตา ผิวกระจกตา เนื่องจากคุณสมบัติของกรดเมื่อทำปฏิกิริยากับโปรตีนจะทำให้โปรตีนแข็งตัว เหมือนผนังกั้นไม่ให้กรดนั้นซึมผ่านเข้าไปในลูกตาได้อีก อาการเมื่อสารเคมีเข้าตานั้น ถ้าโดนเปลือกตา เยื่อบุตา ระยะแรก ผู้ป่วยจะมีอาการบวมแดง ปวดแสบ ปวดร้อน เคืองตา น้ำตาไหลมาก และสู้แสงไม่ได้ ถ้าโดนกระจกตาดำ จะทำให้สายตาพร่ามัว การมองเห็นลดลง ส่วนรายที่อาการรุนแรง กระจกตาดำจะเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาว เยื่อบุตาอักเสบแดง และผิวหลุดลอกได้เลยละค่ะ
ถ้าสารเคมีเข้าตานะครับไม่ว่าจะเป็นกรดหรือว่าเป็นด่างนะครับผมถ้าไม่ได้รับการล้างตาหรือว่าปฐมพยาบาลที่ถูกต้องนะครับผมก็อาจจะทำให้ตาอักเสบมากนะครับผมอาจจะทำให้ตาดำหรือว่าตาขาวเนี่ยเกิดการอักเสบจนกระทั่งคนไข้มีตาบอดหรือว่าตามัวได้นะครับทำให้กระจกตานะครับหรือว่า ตาขาวนะครับเกิดการย่อยสลายกลายเป็นเนื้อเยื่อยุ่ยๆได้ครับผม ครับถ้าเจอคนไข้นะครับที่มีสารเคมีเข้าตานะครับให้รีบหา น้ำสะอาดนะครับมาล้างนะครับโดยเฉพาะ เป็นน้ำสะอาดล้างที่ตาโดยตรงนะครับผมใช้เวลาล้างเนี่ยประมาณ 15-20 นาทีนะครับล้างที่ตามากๆนะครับแล้วก็ขณะที่ล้างตานะครับก็คือให้กรอกตาในน้ำเยอะๆนะครับเพื่อที่จะล้างนะครับความเข้มข้นนะครับแล้วก็ล้างสารนะครับที่อยู่ในตาออกไปให้หมดเท่าที่ได้ครับ สามารถใช้น้ำเกลือได้ครับผม แล้วก็อาจจะเป็นน้ำประปาก็ยังพอใช้ได้ครับแต่ว่าแนะนำให้ใช้เป็นน้ำสะอาดที่เช่นน้ำยาล้างตาอะไรก็พอครับ ถ้าใส่คอนแทคเลนส์การปฐมพยาบาลก็คือเหมือนกับคนไข้ที่ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์นะครับแต่ว่าอาจจะต้องถอดคอนแทคเลนส์ออกก่อนนะครับก่อนที่จะล้างตาแล้วก็ล้างตาโดยใช้เวลา 15-20 นาทีเช่นกันครับ ครับแนะนำนะครับทั้งคนไข้ที่หายเคืองตาแล้วก็ไม่หายเคืองตานะครับควรจะมาพบแพทย์เสมอนะครับเนื่องจากต้องมาตรวจนะครับดูว่า ยังมีสารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นกรดเป็นเบสนะครับหลงเหลืออยู่ที่ตาหรือเปล่านะครับโดยใช้กระดาษลิสมัสนะครับตรวจที่ตาดูว่า ภายในตานะครับมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะปกติตาของเรานะครับควรจะมีค่าเป็นกลางหรือว่า pH 7 ครับ
การปฐมพยาบาลเมื่อเกิดสารเคมีเข้าตานั้น สิ่งที่ต้องทำในทันทีคือการล้างตาด้วยน้ำสะอาด หากไม่สามารถหาน้ำสะอาดมาล้างตาได้ อาจใช้น้ำเกลือ หรือน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์มาล้าง โดยทำการล้างตานานประมาณ 15-20 นาที เพราะการใช้น้ำล้างมากๆนั้นจะช่วยลดหรือละลายความเข้มของสารเคมีที่เข้าตาได้ ถือว่าเป็นการรักษาที่สำคัญมากที่สุด และได้ผลดีมากที่สุดนั่นเองค่ะเป็นการช่วยลดความรุนแรงของสารเคมีที่จะทำลายส่วนต่างๆของตา ป้องกันไม่ให้แทรกซึมผ่านเข้าไปในลูกตา ส่วนในกรณีที่ผู้ป่วยใส่คอนแทคเลนส์ก็ควรทำการเอาคอนแทคเลนส์ออกก่อน และทำการล้างตาเหมือนผู้ป่วยทั่วไป จากนั้นให้พาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง ไม่ว่าผู้ป่วยจะหายจากอาการระคายเคืองตาแล้วก็ตามค่ะ
ครับถ้าใช้น้ำนะครับที่สกปรกในการล้างตานะครับก็อาจจะทำให้มีอาการระคายเคืองตาได้มากขึ้นมีการบาดเจ็บของดวงตาตาขาวตาดำได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ระยะยาวอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนมีเกิดการติดเชื้อของตาได้ครับ ครับการป้องกันนะครับไม่ให้สารเคมีเข้าตานะครับเนื่องจากถ้าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นนักเคมีหรือว่าเราจำเป็นต้องทำงานนะครับกับสารเคมีเช่นทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แนะนำนะครับก่อนที่จะทำงานหรือว่าปฏิบัติงานนะครับแนะนำให้ใส่หน้ากากหรือว่าใส่แว่นตาเพื่อป้องกันไม่ให้สารเคมีเข้าตาก่อนเสมอครับ
ช่วง Better to Know.
สิ่งสำคัญเมื่อเกิดเหตุสารเคมีเข้าตานะคะ ก็คือควรจะต้องล้างด้วยน้ำสะอาดนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ประสบเหตุนะคะใส่คอนแทคเลนส์ก็ควรจะต้องถอดคอนแทคเลนส์ก่อนที่จะล้างด้วยน้ำสะอาดนะคะ และหลังจากนั้นค่ะถึงแม้ว่าอาการระคายเคืองต่างๆ มันจะหายไปแล้ว ก็ควรจะต้องรีบพาผู้บาดเจ็บเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์นะคะ เพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บหรือว่าสารเคมีต่างๆที่ยังคงเหลืออยู่ในดวงตานั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชมาให้คำแนะนำกันในช่วง Daily Expert เดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันค่ะ